ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์จีนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ กำแพงเมืองจีนนะคะ 万里长城นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ 万里长城หรือกำแพงเมืองจีนเนี่ยสร้างขึ้นครั้งแรกนะคะ เมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ อยู่ในช่วงของยุคชุนชิวจ้านกั๋วนะคะ หลังจากที่ จิตซีฮ่องเต้หรือว่าฉินซือหวางนะคะ ได้รวบรวมจีนเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็ได้ก่อสร้างกำแพง เพิ่มเติมนะคะ เพื่อใช้ป้องกันข้าศึกโดยเริ่มจากแหลมตะวัน ออกที่เหลียวตงนะคะพาดผ่านมณฑลเหอเป่ย ปักกิ่ง ซานซีนะคะ มองโกเลีย หนิงช่า สานซี และสิ้นสุด ที่ตะวันตกนะคะ หลินเทามณฑลกานซู ซึ่งพาดผ่าน แปด มณฑลด้วยกันนะคะ มีความยาวประมาณ ห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชื่อเสียงของโลก 万里长城หรือกำแพงเมืองจีนนะคะ ประกอบไปด้วยกำแพงสูงใหญ่นะคะ ด่านกำแพง ป้อมปราการและหอคอยจำนวนนับร้อยนับพัน หากได้ข่าวว่ามีข้าศึกบุกนะคะ นายทหารก็จะจุดไฟบนแท่นจุดไฟเพื่อ รายงานข่าวข้าศึกให้เมืองที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เมืองใกล้ๆเนี่ยจะส่งข่าวไปยังเมืองหลวงนะคะ อ่าเรามาดู อันนี้จะเป็นแนวกำแพงเมืองจีนนะคะ บนตัวกำแพงเมืองจีนก็จะมี ป้อมปราการนะคะ อันนี้จะเรียกว่าป้อมปราการเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ย เมื่อมีข้าศึกมานะคะ เขาก็จะจุดไฟนะคะ ส่งต่อๆกันมา มายังเมืองที่อยู่ใกล้ๆนะคะ และเมืองใกล้ๆเนี่ยก็จะนำข่าวข้าศึกเนี่ยส่งไปยังเมืองหลวงต่อนะคะ สองภาพที่เหลือนะคะ จะเป็นภาพด่าน กำแพงนะคะ ด่านกำแพง บนด่านกำแพงก็จะมีหอคอยอยู่ข้างบนนะคะ สูงๆแบบนี้ 万里长城หรือกำแพงเมืองจีนนะคะ ได้มีการซ่อมแซมอยู่เรื่อยมานะคะ ในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยได้มีการซ่อมแซมครั้งใหญ่นะคะ ใช้เวลา สองร้อย ปีนะคะถึงเสร็จ มีการสร้างด่านปาตาหลิงฉางเฉิงนะคะ ด่านปาตาหลิงฉางเฉิง ด่านมู่เถียนหยี่ฉางเฉิง ด่านซื่อหมาไถฉางเฉิงนะคะ ซึ่งทั้งสามด่านเนี่ยอยู่ในกรุงปักกิ่งทั้งสิ้นนะคะ กำแพงเมืองจีนนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะสร้างขึ้นตามแนวของภูเขามีความยิ่งใหญ่และแข็งแรง เขาบอกว่าทางเดินบนยอดของกำแพงเมืองจีนเนี่ยสามารถรองรับม้าได้ถึง ห้าถึงหก ตัวยืนเรียง เดินเรียงหน้ากระดานกันนะคะ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีน ปัจจุบันเนี่ยกำแพงเมืองจีนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ อืมต่อมาเราจะมาดูเรื่องเล่าที่เขาเล่าสืบทอดกันมาหลายร้อยหลายพันปีนะคะ เป็นเรื่องราวของเมืองเจียงหนุ่ยนะคะ ร้องไห้ที่กำแพงเมืองจีนนะคะ เมืองเจียงหนุ่ยคูฉางเฉิงนะคะ เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉินนะคะ มีเรื่องเล่าว่าหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าเมืองเจียงหนุ่ยเขาเพิ่งได้แต่งงานไม่นานนะคะ สามีของนางก็ ถูกจับไปสร้างกำแพงเมืองจีนนะคะ ในสมัยเมื่อก่อนเขาก็จะเกณฑ์ผู้ชายเนาะ ไปสร้างกำแพงเมืองจีน แม่นางเมืองเจียงหนุ่ยก็รอ สามีอยู่ที่บ้านนะคะ วันแล้ววันเล่าก็ สามีก็ไม่กลับมาสักทีนะคะ เมื่อฤดูหนาวมาถึงเนี่ยอากาศก็หนาวเย็น แม่นางเมืองเจียงหนุ่ยก็ได้ทำเสื้อนะคะ เย็บเสื้อให้เย็บเสื้อกันหนาวนะคะ เพื่อเอาไปให้สามีนะคะ นางก็เดินทางมาไกลแสนไกล แต่พอมาถึงกำแพงเมืองจีนเนี่ยกลับรู้ว่าสามีของนางได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เมืองเจียงหนุ่ยก็ได้คุกเข่าลงข้างกำแพงเมืองจีน แล้วก็ร้องไห้อยู่ตรงนั้นนานหลายวันนะคะ ในที่สุดกำแพงส่วนนั้นนะคะ ได้พังทลายลงมา แต่สุดท้ายนะคะนางก็ได้ไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ ด้วยความโศกเศร้า อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของแม่นางเมืองเจียงหนุ่ยนะคะ และเรื่องราวของเมืองเจียงหนุ่ยก็เล่าสืบทอดต่อๆกันมานะคะ ตั้งแต่สมัยของราชวงศ์ฉินเป็นต้นมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่คู่กับ万里长城นะคะ เมืองเจียงหนุ่ยคู่ฉางเฉิงนะคะ